ณ เวลานี้ทางร้านไอเดียเต็นท์ก็ได้ติดตั้งเต็นท์ผ้าใบโครงเหล็ก ขนาด 3x6 เมตรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณลูกค้ากำลังจะนำรถเข้าไปจอดในพื้นที่แล้วนะครับพอดีเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ เต็นท์ขนาด 3x6 เมตรสามารถจอดรถได้2คันเลยนะครับ พอดีเลยครับสวยงามจริงๆเสาสูง2เมตรพอดีนะครับไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปสามารถจอดรถเก๋งรถครอบครัว SUV ได้อย่างสบายเลยนะครับต้องขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ซอยพระราม 3ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับวันนะโอกาสหน้าก็ใช้ได้บริการใหม่ครับ